งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่จาก TikTok นะคะพบกับการเดินพรมแดงนะคะ แล้วก็โชว์พิเศษจาก TikTok ดาราศิลปินนะคะ TikToker ทั่วประเทศเลย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ คุณผู้ชมเวลา สี่โมงเย็นค่ะที่ไอคอนสยามนะคะ แล้วก็ไลฟ์บน TikTok เท่านั้นค่ะ
ซุปเปอร์มัมครับแหมวันนี้ทั้งสองท่านนะครับ คนหนึ่งเป็นแชมป์นะ แชมป์ Creator of the Year จาก TikTok Award สองพันยี่สิบสอง คุณ Thammachad นะครับ และหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัล Creator of the Year ปีนี้ครับ คุณสยาโมครับผม
ไม่ได้ร่ำร้องให้เธอกลับมา เข้าใจดีที่ต้องเลิกราไม่ได้อาวรณ์ไม่โทษชะตา เดินมาไกลจากวันที่ลา แค่เพียงเสี้ยวนาทีของในบางราตรี ได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน แอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอ ก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
อ่าเอาเอ้ยเอาโซฟาไว้น้องเขาหน่อยสิอ่ามานี่เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ะ
เออแล้วเดี๋ยวใครแชมป์ใครไม่แชมป์เนี่ยผมคนไหนเขา
หนูเป็นปีที่แล้วค่ะ
นี่เลย
เป็นแชมป์นะ
แชมป์ปีที่แล้ว ใช่ค่ะ
คุณ Thammachad
ค่ะ
Thammachad จริง
สุด
ธรรมชาติมาก
เออ Thammachad
ๆสีผมนี้จะเกิดนะคะ
จริงเหรอเออเหรอแล้ว
ค่ะ
Thammachad คือชื่อจริงเหรอ
<laughs> ชื่อจริงค่ะ
ก่อนหน้าที่จะมาอย่างเงี้ยไปทำอะไรมาก่อนอ่ะเป็นเป็น of the Year อะไรใน TikTok อะไรเนี่ย
หนูทำ TikTok มาหลายปีมากประมาณ
เออ
สองสาม ปีค่ะพี่หม่ำ
เหรอ
แล้วก็จนได้มีเขามีการจัดรางวัลเมื่อปีที่แล้ว
เออ
แล้วก็แบบว่ามีเสนอชื่อเข้าชิงอะไรเงี้ย แล้วก็ไปแข่งมาแล้วหนู
เออ เขาจัดมากี่ปีแล้วไอ้ creator อะไรเนี่ย
เพิ่งปีที่แล้วปีแรกปีนี้เป็นปีที่สองค่ะ
ปีสองนี่เราที่เป็นเราเลยใช่ไหมเขาเขาเขา
ใช่
ใช่ผู้ชื่อผู้เข้าชิง
เข้าชิง ต้องแบบมาแข่งกันเองแข่งกับแชมป์เก่าค่ะ
เหรอแล้วไปทำอะไรไปแข่งกันไปทำอะไรกันอ่ะ
<laughs> มันก็จะมีแต่ละสายค่ะพี่หม่ำแบบสายอาหารสาย
อืม
creator แบบสายกีฬาสายอีสปอร์ตดูนี่นั่น
อ่า
แต่ละสาย creator แต่ละสายเขาจะมาแข่งกัน
ว่าใครคนดูเยอะกว่าเนี่ย
ว่าว่าใครแบบว่าตอบโจทย์มากกว่ามันจะมีทั้งแบบวัดจากคนดูช่วยกันโหวตอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็จากกรรมการด้วยหนูรู้
เออ
ใช่ความสม่ำเสมอในการลงคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะนะ ใช่ หลายอย่างเ
อ๋อ
ใช่ใช่
หมือนเป็นรางวัลให้ creator ค่ะทำงานมาทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อ๋อแล้วมันคนไปแข่งกันเยอะไหม
ปีที่แล้วอะ มันจะให้ส่งรายชื่อประมาณ สิบ รายชื่อค่ะ ให้ให้คนโหวตแต่ปีนี้เหมือนจะเป็น creator คนไหนก็ได้ทำคลิปส่งเข้าประกวด
อ๋
ใช
ใช่ใช่
่
อ
ใช่ค่ะ
อย่างสยามโมเนี่ย
อ่าอย่างโมก็คือแค่เล่น TikTok นี่แหละพี่หม่ำ
ปกติก็
ใช่เล่น TikTok
เห็นเขาเล่นก็เล่นกัน
ใช่แล้วก็แบบเริ่มทำคอนเทนต์แบบแต่งตัวเอาชุดแม่มาใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็คือแบบมาจากไหนไม่รู้ก็เข้ามาติดตามเราจากคลิปนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องทำคลิปแบบตลอดเลยครบหนึ่งปีพอดีหนูก็ทำคลิปแบบทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ อย่างธรรมชาติเนี่ยเป็นคนใต้ด้วยเหรอ
คนใต้ค่ะคนสุราษฎร์
แล้วก็แล้วก็แล้วแล้วเราเล่น TikTok เล่นภาษาใต้ด้วยป่ะ
มีอยู่ปีหนึ่งที่หนูทำภาษาใต้เกือบทั้งปีเลย
เหรอ
คนในภาษาใต้ค่ะ
พูดอะไรมั่งอะ
ตัวอย่างนะคะวันนี้สอนเขาว่าพรือโช
อะไรนะ
พรือโช
ผู้โชคือ
คือรู้สึกแปลกๆแล้วพรือโช
หรือโชว์
ผู้โจ
พรือโช
แปลว่าแปลกๆอืม
แปลกๆแบบว่าอุ้ยตายวันนี้อีฉันแต่งตัวมาพรือโชมากแต่งตัวแปลก
แล้วอย่างอุบล เอาไปซ่อน
ๆยังไงครับ
ถ้าภาษาภาษาไทยว่าเอาไปซ่อนอุบลเอาไปเสื่อง
อ่า
อ่า
เอาไปเสื่องแต่บ้านผมยโสเอาไปเสี่ยง
อ่าถ้าภาษาใต้ก็เอาไปยบ
ออกไปเเอาไปยบ
เออไปยบ
ภาษากรุงเทพมาใกล้ๆหน่อยทีภาษาอีสานมาใกล้ๆกันนะ
อ่า ภาษาใต้มาแค่แค่มึงมาแค่แค่
มาแค่เออแค่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
เออแต่อันนี้สุราษฎร์
ใช่ กระบี่ค่ะ
กระบี่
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 สุราษฎร์ค่ะ
อันนี้ เคยไปอยู่กระบี่หลายปีนะ
จริงเหรอคะมีเมียน้อยเหรอคะ
อยู่
อ๋อ
ดูเขาถามสิ
โอเค
แล้วตัวเล็กๆด้วยเดี๋ยวไปเหวี่ยงไปนู่น
โดนค่ะ
เอ้ยคนอะไรมาวะน่ะ
ชุดหนูชุดหนู
ชุดอะไร
ชุดเป็นแบบเสื้อผ้าที่ใส่ทำคอนเทนต์ทั้งหมด
จะใส่ใส่ TikTok กันเหรอ เอามาได้มาได้มาได้เออมามามาโอ้เนี่ยเอ้ยไม่ได้เชยนะ
เชยไหมไม่เชยเหรอ
โม ไม่เชยโมมันเป็น มันเป็นยุคใครยุคมันน่ะ
อ่ะอันนี้ชุดแม่ที่แบบเห็นลายเดียวกันเพราะว่าแม่ทำงานบริษัทเมื่อก่อนเขาให้เป็นผ้ามาแล้วไปออกแบบเองแม่ก็ออกแบบเอง
ชุดแม่ อ๋อ อ๋อนี่เป็นเป็นพนักงานบัญชีอย่างนี้เหรอ
โอ้เก๋อ่ะ
ใช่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 
ก็ก็เท่ก็ก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะคุณแม่ชื่อดาราเนี่ยมาใช่ป่ะไม่ใช่แม่แล้วอย่างเงี้ยพี่สาวแล้ว
ใช่ค่ะ แม่
เอ
ว้ายยัง
เฮ้ย
อ
ยังโสดนะคะตอนนี้ตอนนี้ยังโสด
อะไรนะฮะ พอแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
หมดหมดไปเยอะแล้วไม่เอาอีกแล้ว พอแล้วหน้าตากูก็อย่างนี้หน้าตาก็ไม่ดีต้องใช้เงินด้วย อันนี้รองเท้าคุณแม่ป่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้สะสมเองค่ะอันนี้แบบของใหม่ใช่
สะสมเอง อันนี้พวกนี้ล่ะ
พวกนี้ก็สะสมเองเหมือนกันค่ะบางอย่างก็ของเก่าบางอย่างก็ของใหม่แต่เราก็เน้นดีไซน์ให้มันย้อนยุคอะพี่หม่ำ
อืม
เฮ้ย
อุ้ยย้อนเลยค่ะ ย้อนสอน
ธรรมชาติธรรมชาติเรารักกันแท้ๆนะธรรมชาติ อันนี้ก็เก็บสะสมไว้
ใช่ก็จะ
ค่ะ
เข็มขัดก็ใช่
ซื้อใช่ค่ะมันก็จะทรงโบราณโบราณใหญ่ๆแบบแหยมยโสธรแฟชั่นยุคนั้นอะ
อืม อืม
เออจะชอบยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วไปเอามาจากไหนพวกเนี้ย
ก็
ของแม่ป่ะ
ของแม่ด้วยอะอย่างอย่างพวกเนี้ยของแม่ อันเนี้ยค่ะอันนี้ของแม่
อืม อ
นี่สืไตล์แปดสิบจะเป็นของแม่แต่แม่ของแม่จะออกเป็นสไตล์แบบเก๋ๆหน่อยแต่หนูจะชอบแบบโบราณแบบลายดอก
ม อืม แต่โมใส่มันไม่ไม่คนละทรงกับแม่เลยนะ คือเหมือนมันเป็นวัยรุ่นไปเลยมันเป็น
<laughs> จริงเหรอ
เนาะใส่แล้วดูเป็นวัยรุ่นค่ะ
ไม่ใช่วัยรุ่นอ่ะ เนี่ยอันนี้อย่างเนี้ยอันนี้อันนี้ชุดนี้ ปีนี้ใช่ไหม
ตัดวัยรุ่นแต่ใส่แล้วย้อนยุคเลย
นั่นโอเค
<laughs> โอ
อ่ะ
โอเคค่
เคค่ะอุ้ยอุ้
อัน
ะ
ย
นี้ก็คือว่าเสื้อผ้าที่ใส่เล่น TikTok
ใช่ค่ะ
ของคุณแม่ทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่
ยุคยุคนั้นเราได้รางวัลเอ้ยคือขอดูรางวัลหน่อยสิรางวัลเป็นไง
ค่ะ ได้ค่ะได้ได้
ไหนไหนไหนรางวัลเป็นไงล่ะขอดูหน่อยสิ
นี่เป็นโล่เป็นโล่
อืม
นี นี่ค่ะพี่หม่ำ
โอ้ นี่ไง Creator of
Creator of the Year
อ่า Creator of the Year
หนักนะคะ
นี่นะ นี่ โอ้หนักเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเป็นปีแรกเราปีแรกนะ
<laughs> เป็นปีแรกค่ะ
โอเคครับโอ้อ้าว
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยทำ TikTok บอกน้องๆเลย
ก
เอาคน็ใต้ใช่ไหม บอกภาษาใต้เลย
ค่ะ โอเคนะคะใครที่ยังไม่เคยทำก็ให้ลองแลไม่ยากนะตอนนี้มีโทรศัพท์อยู่ในมือมีเทคโนโลยีในมือแล้วก็ลองใช้กันได้นะคะทำไปทำมาทำลงไปวันละสิบคลิปยี่สิบคลิปดูว่าอันไหนแบบโดนไม่โดนแล้วพอดีเราก็จะได้รู้เรื่องนะคะพอเราจับทางได้แล้วก็ทำไปต่อๆเรื่อยๆแน่นอนว่าโอ๊ยยังไงก็มาค่ะ
อ่า
อ
อ่า ภาษาภาษาภา
เออ
่า
ษากลางเลยกรุงเทพเลย
ภาษากลางทุกคนมีของอยู่แล้ว และตอนนี้ TikTok เป็นอีกหนึ่งช่องทางใหม่ที่จะทำให้ทุกคนได้แสดงของตัวเองออกมาให้ทุกคนแบบได้เห็นนะคะ ถ้าสยามโมไม่เริ่มทำคลิปแรกในวันนั้นนะก็จะไม่มีสยามโมในทุกวันนี้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนนะก็เป็นแบบเรา แล้วก็พี่ธรรมชาติได้ค่ะ
อ่า
อ่า
โอเคครับ ติดตามกันได้ใครที่ยังไม่เคยทำ TikTok ก็หัดทำอย่างที่น้องบอก ส่งคลิป ยี่สิบ คลิปก็ลองไปดูกัน
ใช่
เขาจะถูกใจก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่าขอบคุณน้องธรรมชาติแล้วก็น้องชยาโมมากทั้งสอง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านนะครับขอบคุณครับคุณครับอ้าว